พูดอะไรแล้วครับ
อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้ว่าเจตนาเขาไม่ดีนะ
ใช่แต่
เจตนาเขาดี
คือไม่ได้แบบ บอกแล้วว่าไม่ได้มีเวลามานั่งคุยกันไม่ได้มีเวลาวางแผนเลยอ่ะ
แล้วก็ชีวิตไม่เคยวุ่นวายขนาดนี้ไง
ตื่นแล้วขึ้นไลฟ์เลยอ่ะ
ที่รักก็รู้
ไลฟ์เสร็จก็นอนกันเลยอ่ะ
ก่อนหน้านี้เราไลฟ์ของเองยี่สิบชั่วโมงสิบชั่วโมงต่อวันอ่ะเราก็ว่าเราวุ่นวายแล้ว
อืม
เจอเทศกาลนี้เข้าไป
อืม
งงเป็นไก่ตาเปียกเลย
แต่คนคิดว่าเราได้เงินเยอะกับเทศกาลนี้แต่จริงๆนะที่เราขายของมาทั้งปีอะเราได้เยอะกว่านี้ แต่นี่คือมันเร็วไง
ขายมานานแล้ว อ๋อ พูดเรื่องนี้ดีกว่า มีดราม่าเรื่องบะหมี่ป๊าป๊าที่หมามีไปพูดในรายการแฉอะ ว่าทำไมตัวเองถึงขายบะหมี่ได้ดีขนาดนั้นที่บอกว่ากำไรถ้วยละล้านสามล้านบาทอะจริงๆมีตัวแทน
ก็กำไรถ้วยละล้านอะไร
ถ้วยละบาท มันมีตัวแทนใช่ไหมตอนนั้นอะ
ตัวแทนแล้วไม่ใช่คือ มีไม่ใช่ตัวแทนมันเป็นแบบขายส่งไปอะ
อืม
ตัวแทนนั่นไม่ใช่ตัวแทนนั่นแหละก็คือแบบขายยกลัง
อืม อืม
ผมขายยกลังยกลัง อ๋อคือ
คือนะ
ตอนแรกแบบมันเต็มแบบนี้ใช่ไหมผมขายยกลังเอาคือหมดเลย
อืม อืม
หมดอันนี้เลยเช่าอันนั้นเช่าเช่าห้องเช่าเป็นทาวน์เฮาส์หน้าหน้าหมู่บ้าน
อืม ก่อนที่รักอธิบายอ่ะขอบอกว่าดราม่าอะไร เขาเขาบอกว่าเออ
แล้วมาอะไร
ถ้าได้เดือนละสามล้านอะตกสามสามล้านถ้วยใช่ไหม แสดงว่าต้องขายได้วันละแสนถ้วย แล้วก็มาบอกว่ามันทำไม่ได้ขายปลีกแสนถ้วย มันไม่ใช่แค่ขายปลีกไง
อ่ะ ใช่ ก็ขายปลีกแสนถ้วยก็ขายได้ ต่อวัน
ไม่แต่ว่าเรามีเรามีส่งใช่ไหมล่ะ
ไม่คือสินค้าที่ขายปลีกวันละแสนชิ้นก็มีครับมีให้เห็นทุกคนมันมันมีเยอะที่เราไม่รู้จักอ่ะ
อืม
อย่าไปเพิ่งไปคิดถ้าเราไม่ได้รู้ เราไม่ต้องไปไปตัดสินเขา
แล้วคนก็ไปเอออตามคอมเมนต์ว่า
มีไม่รู้กี่แบรนด์ที่แบบว่า
ใช่มันพูดโอเวอร์
วันละเป็นแสนชิ้นอ่ะ
อีเจนนี่มันพูดเกิน
มันก็คนเหล่านั้นมันไม่ได้ชอบเราอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้พูดเกินนะผัวฉันขายบะหมี่ขายดีจริงๆ ถ้าใครได้ติดตามอ่ะ
อืม
ร้านส่งเยอะ
มันก็ไม่ดีมากแต่ว่ามันก็สนุกอ่ะ
เนาะ
เป็นการเริ่มต้นที่สวยงาม
น้องมันก็มาจากบะหมี่ยูจิน ตอนนั้นยูจินเราท้องยูจินอยู่
เหมือนการเรียนรู้เนี่ยแหละพอเราเรียนรู้แล้วต่อยอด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 มาจนแบบสบู่ยูจีนชายิว
อ๋อ เขาเข้าใจว่ามีหน้าร้านไม่เราขายออนไลน์
มาก บะหมี่ถ้วยร้อน มีคนแปะรูปไปดูอยู่นะ
อืม
ตัวแทนก็ยังมาเม้นเลยตัวแทนบอก ขายดีมาก
เฮ้ยเราทำมาเทศกาลเจนนี่ไหมสิบสองสิบสอง เอาไหม
อืมขาดทุน
ขาดทุนก็ได้ไงแล้วลูกค้าได้ลองว่าเราทำมาจริงๆ เข้ามาก็เหมือน สวัสดีจ้ะ เคยสั่งมากินอร่อยมากเธอชอบรสอะไรฉันชอบก๋วยเตี๋ยวเรือมาก
โอ้ขอบคุณครับ ผมคิดถึงมากเลย
อืม
ทำไมหยุดขายเพราะว่ากำไรน้อยครับแล้วก็เหนื่อยมากเพราะว่า
ไข่เจียวนะคะ
ขายยกลังอ่ะทุกคนลังนึงอ่ะแล้วผมไปแพ็คเองผมมีพนักงานแค่สามคน
อืม
คือผม
ป้าแนนด้วยตอนนั้นไอ้ป๊อป
แล้วก็พี่แนนตอนพี่แนนไม่มีงานเพื่อนเจนอ่ะผมก็แบบจ้างมาแล้วก็จ้างพี่ป๊อปเพื่อนเจนอีกคนนึงมาช่วยเป็นพาร์ทไทม์ช่วยนั่งเหมือนทำกันสามคน
เนี่ยมันก็เป็น
ยกแบกแพ็คผมถึงรู้ทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นไงรู้ตั้งแต่แบบพนักงานทุกขั้นตอนผมก็ผมทำเองมาหมดแล้ว
มันก็เป็นที่มาว่าทำไมป้าแนนได้มาทำงานกับเจนนี่
ใช่
ผัวฉันเป็นคนเริ่มจ้าง
ยาวมา ยาวมาจนถึงตอนเนี้ย
ตอนแรกมาทำงานร้านทอง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม คนที่เขายังไม่ลองทำเขาก็บูลลี่ว่า
หนูว่าทำเลยรอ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 
ก็บอกว่าไม่จริงหรอกแสดงว่าได้วันละแสนถ้วยมึงร้านส่งอ่ะบางร้านได้เป็นล้านชิ้นนะต่อวันนะ
ใช่ คนที่พูดมันก็ เคยขายของเลย
ไม่หรอกแต่ว่าเขาแบบว่าไปคอมเมนต์ไม่จริงแล้วคนก็ไปเอออว่าอ่ะแสดงว่า
<laughs> อ๋อ ก็คนที่เออออก็แล้วแต่ก็ ใช้โซเชียลนะ
อืม
คุณดูแหล่งข่าวดีๆนะครับดูแหล่งข่าวดีๆดูข้อมูลดีๆถ้าแหล่งข่าวยังไม่กล้าเปิดตัวหรือว่ามันคือใครอะ
อืม อืม
ยังเป็นอวตารอยู่เลยอะคุณจะเชื่อเหรอ
แบบนั้นคือนำพรบนำนำความเท็จเข้าพรบคอม
ฮะ ใช่ผิดไม่รู้กี่ข้อแล้วมั่นใจว่าแบบไม่โดนจับแน่เพราะว่าอวตารแล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่นู่นนี่นั่นแอบนู่นนั่น
ใช่ พูดอะไรต้องมีหลักฐานถ้าใครแบบโดยเฉพาะใครที่เป็นสื่อหรือเป็นผู้บุคคลสาธารณะผู้ติดตามเยอะชาวบ้านทั่วไปพูดอะเรายังเข้าใจได้นะเพราะเขาอาจจะไม่รู้จริงๆแต่ใครที่เป็นสื่อเป็นทนายเป็นอะไรเงี้ยอาจจะต้อง มีความมีหลักฐานพอสมควรน่ะถึงจะฟันธงได้ว่าใครเป็นไงอ่ะใช่ไหมขนาดศาลน่ะเขายังต้องแบบใช้หลักฐานเยอะแยะเลยถูกปะ
อืม จริงรู้สึกไงที่ว่าคนคนบอกว่าเออพอมีข่าวปุ๊บเออไม่เคยชอบเลยคนเนี้ยคือคนเหล่านั้นคือเขารอข่าวแบบนี้ข่าวเสีย
เหรอ
กลายเป็นว่า fake news อ่ะมันได้ผลไงก็คือจะมีคนที่แบบว่ามาเป็น เออไม่เคยชอบเลยว่าแล้วมันต้องแบบนั้นว่าแล้วมันต้องแบบนี้
ที่รักเขาเพิ่งรู้ว่าต่อให้เราทำดีแค่ไหนอ่ะ
ก็จะมีอยู่ใช่
เกลียดก็คือเกลียด เราไม่มีทางที่เราทำให้คนแบบชอบเราทุกคนได้เดินมาสิบคนนะไม่ต้องร้อยคนหรอก
อืม
ในสิบคนนี้ก็มีคนเกลียดเราต่อให้เราแบบว่า
ใช่
ให้เงินเขาทุกคนเท่ากันหรืออะไรอ่ะ เขาเขาตระหนักรู้แล้วว่ามึงไม่ต้องพิเศษไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อใครแล้วเจนนี่มึงเอาที่มึงมีความสุขเถอะเพราะว่ามึงเหนื่อยเปล่า
นะ ใช่ แล้วรู้สึกไงไอ้คนที่บอกว่าเออเกลียดมันมากเลยตัวเนี้ยแล้วตัวเองรู้สึกไงเออแล้วกว่ากูก็ไม่ได้ชอบมึง <laughs> แต่กูก็ไม่ไม่ไม่ใช่รู้จักมึงแล้วไม่ต้องสนใจ
เขาแค่เหมือนได้บทเรียนเล่มใหม่ว่าเออว่ะ แม่งไม่ชอบก็คือไม่ชอบจริงๆนั่นแหละ
นั่นแหละ ใช่ก่อนหน้านี้เจนแบบพยายามแบบอธิบายว่าเอ้ยเราไม่ใช่แบบนั้นนะเราต้องแบบนี้นะ
อยากให้คนยอมรับในตัวเขาก่อนหน้านี้
อืม
แต่แม่งไม่มีผล
ใช่
ถูกไหมอุ้ยกินไปคุยไปลูกค้าบอกชอบ
เราทำงานกันขนาดเนี้ยถ้าเรามีเวลาว่างไปนั่งอย่างนั้นเอาเราเอาเวลาว่างไป
อันนี้ปูเหรอ
หาลูกดีกว่า
ปูปะ
เอาเวลาว่างพาลูกไปเล่นน้ำเอาลูกไปกินข้าวดีกว่า
เนี่ย มุ้ยขอบคุณแกงส้มปูจากพี่บาสกับพี่กิฟนะ
ปลา
ปลา
แล้วก็
อะไรคะ
เดี๋ยวผลกรรมก็จะตามสนอง
ที่รัก กดได้ ไปแล้วไปแล้ว อืม อืม ต่อให้เขาต่อหน้าเขาดีลับหลังเขาก็อาจจะไม่ดีก็ได้ปะคือเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นไงอ่ะ
อ่ะแต่ว่า <coughs> เขาคิดนะว่าการที่เราสร้างผลประโยชน์อ่ะเอาเหมือนกันแบบเราไปให้เงินเขาเราไปเหมา
อืม อืม
ซื้อของเขา
จ้ะ
เราไปช่วยเขาขายของ
จ้ะ
ไม่ว่าเขาจะ ดีหรือไม่ดีกับเราหรือไม่ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบเราอ่ะไม่ว่าเขาจะเกลียดเรายังไงอ่ะแต่สุดท้ายแล้วความจริงคือ
อืม อืม
การที่เราสร้างผลประโยชน์ให้เขาอ่ะผลประโยชน์มันเกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละคือความจริงที่เกิดขึ้น
อืมถูก
ไม่ว่าเขาจะเกลียดเราหรือไม่ชอบเราแต่เราสร้างผลประโยชน์จริง
แต่มี อืม ถูก
ๆอืม
คือมันมีประโยชน์มีหลักฐานเกิดขึ้นให้เห็นจริง
ประโยชน์มันเกิดขึ้นจริงๆไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่
ๆก็แล้วแต่ใช่ไหม ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยอยากพิสูจน์ตัวเองเพื่อใครคนใดคนหนึ่งเยอะมากแบบ ว่าเขาต้องชื่นชมเจนนี่ไม่ได้เป็นเหมือนในข่าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
แม่งเสียเปล่าอ่ะไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
เขาเข้าใจคนเขาเรียนรู้คนอ่ะจนแบบเขารู้สึกว่าเออ
อืม
คนดีมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็ คนไม่ได้คิดเหมือนเราทุกคนขนาดนั้นแล้วก็ เคยแบบกลัวแบบว่าไม่อยากทำดีกับใครไม่อยากทำบุญเลยนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ การที่เราทำเราก็คือทำไป
มีแต่
ความดีมันเกิดขึ้นจริงๆประโยชน์มันเกิดขึ้นจริง
ถ้าน้อยมากกว่านั้นอ่ะ มีแต่คนบอกว่าอยากอยากได้ตะกร้าแกงส้ม เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเรามีโอกาสทำโรงทานอีกทำแกงส้มนะ
ๆทำไมอยากได้ได้กันเพราะทำไมไม่รู้
อืม ถ้าแกงส้มของแม่เมื่อคืนอะ
อ๋อหมดแล้ว
ตะกร้าหมดอยู่ต้องต้องแก้ตะกร้าก่อน
อืมอืม
เพราะเพิ่งขายไปตีหนึ่งเขายังทำไม่ได้ ขอไข่เจียวอีกข้อ ต้องปฏิเสธก่อนข้างบนถึงจะปฏิเสธข้างล่าง สามรอบ เรื่องขอไข่เจียวอีกค่ะ
สวัสดีครับพี่บู สวัสดี
โอ้ยบูม
สวัสดีจ้า
มึงไม่จามบ้างเหรอตั้งแต่กูไลฟ์มาคนถามมามึงไปแล้วห้าอ่าเก้าสิบคนในร้อยคน
ไปดูสถานที่
เป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อบูมถ่ายเป็นคลิปเป็นอะไรหมดเลย
มึงกินข้าวไหม
แกงส้มเมื่อวานปะ
ไม่ใช่ อันนี้ร้านเค้กส่งมาให้
เลิศเลิศเลิศมา
ไหนดูสิ เป็นคลิปอ่ะ
เป็นคลิปจ้ะ
โอเคไหมบุ๋มอ่ะ
โอเคเลยพี่จอดรถเยอะ
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวในตัวนี้ขึ้นแต่สองสามสี่
โอ้ยเสื้อสวยนะบูม
ใช
หนึ่งไปแล้ว
คนซื้
่
สองสามสี่
อให้ต้องหล่อแน่เลยอ่ะ
จริง
เสื้อป๊าป๊าซื้อเหรอ
ใช่เอาของวันเกิด
อืม เสื้อสีเดียวกับกระเป๋าเลยอะ
ใช่
แต่ว่ากระเป๋ากูไม่ให้แล้วกูชอบ
โอเคเอาที่นี่ก็ได้นะเจ้าของสวยดิ ดูเป็นคนจิตใจดีอ่ะ
ใช่
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เปลี่ยนที่มะ
เกี่ยวเกี่ยว
หยอก
มีสามชั้นแต่ว่าอันเนี้ยคือหนึ่งคือสัญญาณดีแล้วก็ไม่ก้อง
อืม อืม
อ๋อมีห้องแต่งตัว
สองที่จอดรถรองรับสี่สิบคัน
อืม
แล้วก็สตูใหญ่อะสตูใหญ่อะรถรถรถเข้าไปจอดข้างในได้สี่คันเลยสูงสุดนะ
อืม
เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เขาเป็นดารา
ใครอ่ะ
อ๋อเหรอ
พี่เมเปิลช่องเจ็ด
อ๋อพี่เมเปิ้ลรู้จัก
เออนั่นแหละ
เอาว่าทำไมสวย
แต่เขาไม่คิดค่าสถานที่เหรอวะ
อืม
จริงเหรอ
เราดูแลอืม
อุ้ย
สี่วันอะ แล้วก็ จะเราจะเน้นย้ำเรื่องสัญญาณทุกคนเพราะว่า <laughs> ถามแล้วถามอีกสัญญาณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่มีเขาให้สามห้องเลยนะหมายถึงว่าชั้นและชั้นหนึ่งอ่ะ ปีชั้นสามอันนี้ชั้นสองอันนี้ได้วันที่เก้า
อืม
พี่บูมค่ะรับข้าว
รับจาก
ทอดไข่ให้บูมเพิ่มด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อของเขาเสร็จแล้ว
มาสิ
เอาไข่เจียวให้บูมเพิ่มด้วย
นี่ค่ะดีแล้วเนี้ยบุมขอเข้าไปทำสถานที่ตั้งแต่วันที่หกเลยไง
อืม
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 just
วันที่หกเราหยุดไลฟ์นะ
อืม
ไป
พี่สูทำอะไรอะ
ไปเตรียมไง กินข้าว
มาแล้วค่ะ
ลูกค้าหิวข้าวไหมครับ
ลูกค้าหิวไหมคะ
ลูกค้าหิวเลยหิวเลยดู
นี่เบอร์
หิวอีกรอบหิวค่ะ หาของกินมาขายลูกค้าเหรอ
เลย กูก็กินเข้าไปเยอะเลยลืมว่าของกินมีเพียบเลยมันนี่
เอา
หยุดก่อนเจนนี่หยุดก่อน เอาออกขอน้ำหน่อย มึงเมื่อกี้ขายเค้กไปเกือบสี่แสนนะ
อ๋อ
เค้ก
อืม
นี่ขึ้นขึ้นไปสองแบรนด์เองนะ
อือหือ เค้กเลยอ่ะโอเคเหรอ
ใช่ก็เถิบไฟมาอีกก็ได้นะเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยทุกคนจะเดินตัดไฟแล้วมันเป็นเงาหลายรอบแล้ว
พี่นกไม่กินข้าวทีอะทั้งวัน
สั่งของมาแล้วสั่งมาแล้ว
พี่กันมาตรงนี้อีกบูมเป็นเงา ถอยไปอีก โอเคเราก็ห้ามเดินตัดไฟ ให้เดินอ้อมเอา ดีไหม ตัวต่อไปหน่อยสิ
ขอเสียบใหม่ได้ไหม จะได้จะได้จ่ายแป๊บเดียว
ไฟเหรอ ได้
เป็นไงไปซื้อมาเหรออันนี้
ได
อันนี้จะ
้
จะมีราคาพิเศษค่ะ
ใช้ไม่เป็นเลย